เช้านี้มาทำบุญที่วัด
ฟ้ายังมีมืดมิ
บ้านโนนเสน่ห์นะคะแล้วก็มาทำโรงทาน
ด ชีวิตย่อมมีมืดมน
ซึ่งวันนี้ได้สั่งปลาทูแม่กลอง
ใจคน ย่อมแปรผันเป็นธรรมดา
ปลาทูแม่กลองนะคะ เพื่อมาทำโรงทาน มาดูบรรยากาศของโรงทานนะคะ อันนี้ปลาทู
ตะวันสาดแสงเรียกแรงกลับคืน
สั่งปลาทูมาสองร้อยห้าสิบเข่ง อ่าจะมีโรงทานก๋วยเตี๋ยว
ให้ลุกขึ้นยืนก้าวเดินต่อไป
นะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าผู้ใจบุญ
จะเหนื่อยจะท้อทุกทนเพ
มาดู
ี ยงใด อย่าหมดแรงใจและความศรัทธา ย่ำเท้าก้าวเดินด้วยความมั่นใจ
อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน
หากแม้นเส้นชัยไกลสุดสายตา
ลูกชิ้น นะคะ ลูกชิ้น
บางเวลาผ่านมา
โรงทาน อ่าอันนั้นอะไรเฟรนช์ฟรายนะคะ เด็กๆกำลังเข้าแถว มาดูหลังร้านนะคะ หลังร้าน ต่อมาโรงทานข้าวจี่ นี่มาดูข้าวจี่ ชมหน้า คนใจบุญ ค่ะ